เฮ้ยแย่แล้วเหนื่อยจังเลยซอมบี้ตามมาเต็มเลยทำไงดีครับเนี่ยฮาฟู โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ยอย่าเข้ามานะครับถ้าเข้ามานี่ผมตีจริงนะครับทำไมนะหรอเพราะผมมีไม้เบสบอล อย่าเข้ามานะผมตีจริงนะครับไม่ใช่การขู่นะฮะฟูถ้าไม่อยากโดนตีถอยออกไปครับผม โอ๊ยอย่าบอกว่าอย่าเข้ามาไงครับถ้างั้นก็ขออนุญาตตีหัวนะฮะฟู นี่ไง ผมเตือนแล้วนะครับถ้าเข้ามาอีกผมฟาดแน่ๆล่ะฮะฟู โอ้ยแล้วเหมือนตอนนี้แม่งมาเพิ่มอีกแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย ใครมันตะโกนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตะโกนทำไม เฮ้ยช่วยด้วยฮะพี่ ซี อี โอ ผมไม่ไหวแล้ว ซอมบี้เหรอ เดี๋ยวพี่จัดการให้น้องฮึบ ลงจักรยานแป๊บ เอาไปกิน อ่าเรียบร้อยน้อง โอ้ยขอบคุณมากเลยฮะพี่ เสียงเป็นไรเนี่ย เอาล่ะผมก็ว่าผมจะไม่จ้างคุณฟรีหรอกนะ คุณต้องทำงานให้ผมเพราะว่าช่วงเนี้ยบอสในเมืองเนี้ยมันเยอะมากคุณต้องช่วยผมกำจัดบอสโอเคนะ ได้เลยครับพี่แม้ว่าพี่จะบุกน้ำลุยไฟปลุกปะการังดำน้ำปลุกปีนผาขับโกคาร์ทขับแท็กซี่โอ้ย
ขับเรือขับ
กูคิดถูกปะวะเนี่ย
หางยาวเรือหางยาว
โกยหรือพี่จะไปเป็นช่างก่อสร้างก็แล้วแต่ผมจะช่วยพี่อ่าพอก่อนพอก่อนพอก่อนพี่ว่าพี่คิดหนักแล้ว พี่คิดหนักเรื่องบอสใช่ไหมครับ ที่คิดหนักเอามึงมาเป็นพวกนี่แหละไอ้เหี้ย หลังจากนั้นนะครับเป้าหมายต่อไปของเรานะครับก็คือการ craft workbench นั่นเองนะครับเพราะ workbench เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างนั่นเองนะครับเราก็จะฟาร์มหา workbench ก่อนนะครับแล้วก็หาอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับเพื่ออัปเกรดบ้านเราและทำให้เราเนี่ยเตรียมอาวุธได้นะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะฟาร์มหาของกันก่อนนั่นเองนะครับผม มาเรามาเลยหมาหมาหมาโอ้ยหมาอืมหมาหมา super dog เหรอ super dog เหรอโหตกใจหมดเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขาดน้ำเยอะเดี๋ยว stamina มัน กินน้ำนี่จะเพิ่ม stamina ไวนะครับทำให้ stamina ไวเฮ้ยผีอือหือตีนี่ไงมึงนี่ไงต้องเข้ามาดิวุกวุกนี่ครับยิงไปเลย นี่ไง มามีใครจะลุกไหมฮะแอบเนียนเนียนเฮ้ยมาอีกหนึ่ง สวัสดีป้านี่ไง headshot โหมาเยอะจังวะ นี่ครับโชคดีนะแล้วมีปืนกลนะไม่งั้นโดนยับเลยนี่ยิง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  ยิงซะโดนไปครับน้องๆ reloading โหลุงยังรอดอีกกันเนี่ย บงโนฮอนี่ โอ้ยเฮ้ยเจอปืนโอ้โหบาเลต้าสวยงามเอามาเลย เฮ้ยสิเฮ้ยโอ้โหซอมบี้เฮ้ยเปิดประตูนะเปิดประตูแหมมาดิมาดิยิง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 เก่งเก่งนี่ไงป้าป้าป้าเฮ้ยเฮ้ยป้าโอ้ย กางเกงในสีขาวโอ้โหเมื่อกี้ติดเหลืองไหมเนี่ยโอ้โหป้าเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะ YouTube โอ้โหจบเลยอย่างเงี้ยแล้วพี่ชายดูหัว โอเคทุบกล่องก่อนนะครับรู้สึกลำบากเหลือเกิน โอเคเรียนเลยละกัน เฮ้ยเสีย เฮ้ยเสียเฮ้ยเสียอุ้ยดอกโอ้โหได้ของดีนะส่วนมากกระเป๋าเงี้ยอ่าจริงด้วยโอ้สวยงามแต่ดีตรงกระสุนโอ้ได้กระสุนเยอะเลยนะครับเนี่ย เออสวยงามสวยงาม very good very good โอเคเดี๋ยวเรารู้ก่อนกินครับกินชาหรือมันคือมิ้นนะทำให้สดชื่นนะ โอเคเราทุบก่อนเลยเราไม่มี pick lock นะตอนเนี้ยเราไม่มี pick lock อะจบเลยแบบเงี้ย ฟาร์มไปก่อนนะครับก็ฟาร์มไปก่อนไม่รู้จบตอนเนี้ยฟาร์มแบบแก่ๆเลย อืม โอเคไม่มีอะไรเลยครับเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกันนะอืมนี่ไง รู้หน่อยสิโอ้ยโอ้ยเจอไฟฉายปืนนะครับผมสวยงาม โอเค รูดไปเรื่อยๆก่อน อืมในยามีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหดอกดีมากครับหนังสือเรียนเลยจะได้ค้ายาดีๆได้นะครับผม นี่ไงนี่ไงมาดิบุกบุกป้าอืมป้าอย่ามาขัดผมนะอย่ามาขวาง เออ ไป เฮ้ยเปิดประตูครับแหม่มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย โอ้ my god แต่ตรงนี้น่าจะเป็นที่คนเคยเอาชีวิตรอดโอ้โหซอมบี้ครับเปิดประตูมาเลย มาสิน้องมาสิน้องตี ตี ช็อตครับผมปืนไออาวุธนี้ดีนะตีแล้วติดสตันนะครับเฮ้ยโอ้โหแล้วซอมบี้ทหารตัวหนึ่งเอ้ยโอ้โห นี่ไงโดนไปหนึ่งทีนั่นแหละโดนไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้โหตีแบบบลูทูธ โอ้ my god bro ตีแบบบลูทูธบลูทูธมานี่ไงโดนแน่แน่แน่โอ้ยโอ้โหตีแบบบลูทูธจริงๆตัวนี้ นี่ จะทนกระสุนได้ไหมเล่าเรียบร้อยตายเดี๋ยวเรารุ่นก่อนนะครับผม อืมรูดอาหารรูดกล่องโอ้มีอะไรมั่งเนี่ย แม่รูดฟลู อืม ไม่มีอะไรเลยนะตรงเนี้ยผมว่านี่ไงลุงลุงลุง ลุง headshot ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรวะเนี่ยก่อสร้างเนี่ย แม่ เออโอ้โหไซต์ก่อสร้าง มันไม่บอกมันไม่บอกความโหดนะครับน่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันคือตอนนี้ผมมาลื้อของเอาโต๊ะคราฟนะครับไม่เจออุโมงค์ว่ะ อุโมงค์อะไรวะเนี่ย โหอุโมงค์อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหบอสโอ้หายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมากันถอยมากันถอยมากันวิ่ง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 หลบก่อนหลบก่อนโอ้โหโอ้โหอ้าวอ่าติดเรียบร้อยโชคดีนะครับผมจำทางที่เราเดินเข้ามาได้นะมันเป็นหน้าประตู ยิงยิงยิง ก็มาดีวุกวุก เออ ตีไปเรื่อยๆครับ น่าจะมันน่าจะเข้ามาไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ตีมันตีอยู่อะแต่มัน เอาไงดีอะพี่ฮาฟูผมรู้สึกว่าบอสตัวนี้แม่งโคตรโหดเลยพี่ มันถึกมากใช่ไหมได้ เดี๋ยวกูจัดการเองพี่มีลูกน้องคนหนึ่งอยู่พี่เรียกมาก่อน ใครฮาฟู
ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้าง
เฮ้ยในที่สุดก็ตายบอสโอเค ตายสักที เดี๋ยวเรารูดของก่อนนะครับโอ้โหของไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ drop จากบอสดีอยู่นะ อืม อืมโอเคเปิดประตูเรา loot มาหลายที่แล้วเนี่ยเอ้ยโหตรงนี้มีบ้านคอนเทนเนอร์ด้วยนะโอ้โหซอมบี้ตัวนี้อันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะมันระเบิดตัวเองได้นะยิงพวกได้ด้วยนะครับ นี่ไง นี่ใจใจโอ้โหลุกปะเนี่ย ไม่น่าลุกนะครับ เอ็กซ์ พี ขึ้นแล้วเดี๋ยวรู้ก่อน รู้ก่อนนะครับอืม โอ้โห อะไรตรงนี้มันอะไรครับเนี่ยผมมารู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นโรงเหมือนเป็นฟาร์มหมูป่าหรือเปล่าอะน่าจะอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันน่าจะเป็นฟาร์มหมูป่านะนะอืมขอหนังหมูหน่อยขอหนังหมูหน่อยนะครับ ขอบคุณครับจริงๆต้องใช้มีดนะผมผมผมไม่รู้ผมพกมีดมาด้วยหรือเปล่านะจริงๆก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลยล่ะโอเคช่างมันเถอะไป ก็มาดิวุกวุกบงโอ้โหนี้บง มาพี่มา อืมเลดอดตึงๆไอ้น้องเอ้ยเอ้ย อืม สดชื่นจริงๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรวะเฮ้ย โอ้โห มาวิ่งเลยทีนี้โอ้โหเป็นร้อยเลยท่านผู้ชม ผมว่าเมื่อกี้ผมเห็นบันไดอยู่นะผมขึ้นมารอบนึงแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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 ขันวะเนี่ยสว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 ยเรายืนข้างบนน่าจะปลอดภัยกว่าครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันปีนขึ้นบันไดมูไม่รู้ว่าบอสปีนได้หรือเปล่าแต่น่าจะปีนไม่ได้นะตัวใหญ่แต่ซอมบี้ปีนได้นะแต่อย่างน้อยมันก็ยื้อให้เรายิงมันทีละตัวได้นะแต่เราสแปมเรื่อยๆนี่ไงซอมบี้มาตรงนั้นนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 ตายครับอุ้ยขึ้นมาแล้วอืมนอนไปก่อนเท่ โอ้โหหมูตัวใหญ่จ้าบอสอะไรวะเนี่ย โอ้โหวันนี้เจอบอสสองตัวเลยครับท่านผู้เจริญนี่ไงนี่ไงโดนดูดิโดนสแปมตึงๆนี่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  โอ้โหเฮ้ยโอ้โหซอมบี้ โอ้พังประตูออกมาด้วยประตูเหล็กด้วยนะ ไม่สนแล้วอะดูทรงแล้ว ยิงไม่ได้ตรงนี้ยิงลำบากอะเฮ้ยผมยิงหมูก่อนเถอะยิงหมูจิ๋วกันด้วย โอเคครับหมูจิ๋วตายโอ้โหซอมบี้ออกมาเต็มเลย ตายแล้วผม งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบยิงมันก่อนนะยิงตัวเล็กก่อนนะเพราะว่ายิงตัวเล็กไปก่อน เอาเอาปลาไม่ตกบันไดด้วยโอ้โหแม่งเหยียบหัวกันนะตอนนี้เออหล่นไปแล้วโอเค ชึบปึ๊บแตกหนึ่งสวยพี่แจ๊โอเคมาตายหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาตีบอสกันดีกว่ามา เฮ้ยขึ้นมาอีกอ่ะโอ้โหเต็มเลยคุณผู้ชม อืมเอ้ยวิ่ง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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเฮ้ยเมื่อกี้มันปีนบันไดหรือเปล่าผมเห็นเหมือนปีนบันไดตายหาแล้วเฮ้ยจ้า แน่มาดิวุบวุบ แอะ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 จะทำอะไรเปล่าทำอะไรเปล่าสุดหล่อทำอะไรเปล่า อืม โอ้โหต้องระวังนะครับเนี่ยอันตรายยิงเมื่อไหร่มันจะตายวะโคตรถึกเลยคุณผู้ชม อืมตายน่าจะใกล้ตายนะครับ มาเข้ามาเลยไอ้น้อง เอ๊ะเอ๊ะไปไหนวะเอาอยู่นี่นี่ อืมตายเรียบร้อยรูทของเลยแล้วกัน เราวันนี้เราตบบอสสองตัวนะเดี๋ยวเราดูก่อนตอบอะไร โอ้ดีอยู่นะครับเนี่ย โอเค เก็บของทั้งหมดละเราไปกันดีกว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าไปคราฟโต๊ะกันดีกว่า โอ้โหผีเอ้ยผีตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยผีอะไรวะเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงแมนเวยแมนเวย มาวางตัว craft กันนะครับปื้อชึบเรียบร้อยเราได้โต๊ะ craft แล้วนะครับผมตอนนี้เรามีทั้งโต๊ะ craft ทั้งเตาหลอมนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่เราจะต้องนี่ ที่เราจะทำการ craft ปืนตึงๆนะครับเดี๋ยวเรา craft ปืนนี้ก่อนนะครับปืนท่อเวลสีนั่นเองนะจำเป็นนะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับก็เราได้โต๊ะ craft มาแล้วเนี่ย ครั้งหน้า part หน้าในอนาคตนะครับถ้ามีคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดปืนกันนะครับผมก็ ใครชอบครับก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมแล้วก็กด subscribe จะดีมากนะครับผมเพราะว่ามันกดฟรีแล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็ฝากคลิปแนวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเจอกัน part หน้า มีอะไรก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับใครมีเกมแนะนำก็แนะนำกันได้นะครับ bye
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย